ค่ะ อันนี้ทิพย์จะพาลงไปดูหน้าแปลงที่6ไร่ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ที่เราแบ่งขายไร่ละ600,000 บาทนะคะ ราคาเจ้าของขายเองนะคะ ฟรีค่าโอนค่ารางวัดนะคะ ถนนด้านหน้าเป็นถนนลาดยางค่ะ เรียบริมคลองชลประทานนะคะ เรียบริมคลองชลประทานนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นถนนลาดยางเหมือนกันนะคะ ซึ่งทิพย์ยืนอยู่หน้าทางเข้าแปลงที่6ไร่นะคะ ซ้ายมือเราวิ่งไปตัวอำเภอป่าโมกนะคะ ส่วนฝามือเราวิ่งออกไปตัวจังหวัดอ่างทองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ เดี๋ยวเชิญเข้าไปดูนะคะ เราแบ่งล็อกขายนะคะ เป็นแปลงละ1ไร่2ไร่แล้วแต่เจตนาลูกค้าต้องการนะคะ อันนี้เป็นที่ส่วนเดิมแล้วปรับปรุงพื้นที่แล้วนะคะ เราขายไร่ละ600,000 บาทฟรีค่าโอนค่ารางวัดนะคะ อันนี้ตัวอย่างลูกค้าซึ่ง เป็นที่พื้นที่เดิมเป็นสวนแล้วเขามาถมนะคะ ถ้าถมแล้วมันก็จะสวยลักษณะนี้ อันนี้เราลงไปถึงหน้าแปลงโดยประมาณ20 เมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ 0925816638 ทิปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าแปลงกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทิปมานำเสนอเนื้อที่6ไร่นะคะตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด6ไร่นะคะ ลักษณะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนะคะ เป็นลักษณะยาว อันนี้เราเคลียร์ลิงจากพื้นที่ส่วนเดิมนะคะ อันนี้เราเคลียร์ได้สวยงามมาก อันนี้เป็นพื้นเดิมของสวนนะคะ เราปรับพื้นให้เป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้เราขายในราคาไร่ละ600,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ เราแบ่งขายนะคะ เป็นล็อกละ1ไร่นะคะ ราคา600,000 บาท ราคาเจ้าของขายเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจมาแบ่งซื้อเราเหมาะสำหรับเป็นที่ปลูกบ้านนะคะ เราขายในราคาที่ถูกมากเลย อันนี้จุดที่ตั้งพิกัดของ พื้นที่6ไร่ ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ อันนี้ห่างจากอบต.โดยประมาณ1กิโลนะคะ ห่างจากตัว ตลาดป่าโมกโดยประมาณ10กิโลนะคะ ห่างจากตัวจังหวัดอ่างทองโดยประมาณ15กิโลนะคะ สำหรับลูกค้าต้องการ